สวัสดีครับ ยังอยู่กับ เสียพิทักษ์นะครับ ยังไม่หมดครับยังเหลือเยอะนะ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนหลังร้านแล้วนะครับ จากคลิปที่แล้วเราพาชมในส่วนภายในนะครับส่วนกลางๆคลิปนี้ก็จะเป็นในส่วนของหลังร้านเดี๋ยวมาดูว่าจะมีคันไหนบ้างนะครับ โอเคเอาเลยครับพี่
ครับ DC 60
DC 60
พร้อมใช้งานตัวนี้ 139,000 เหมือนเดิม
139,000 บาท
ครับส่งฟรี300 โลเช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้พร้อม
139,000
อันนี้ก็ไปเกี่ยวข้าวมาเหมือนกันเกี่ยวข้าว
พร้อมใช้งานเลย ส่งฟรี300 โล ต่อมาครับ
ตัวนี้รถเกี่ยวพอเจริญการช่าง
พอเจริญ
ครับพอเจริญการช่างตัวนี้ 290,000
การช่าง 290,000
290,000 เครื่อง GO8 ไม่โบ
GO8 ไม่โบ
200ตัวนี้220 แรง
220 แรงครับ
ปั๊มใส่หินเบอร์22ตัวเดิน10เอาใหญ่ เครื่อง 2 ตัน
อันนี้ก็ขับได้ปกตินะพี่
ใช่ครับขับได้ปกติครับ
ผมอาจจะพาดูไม่ทั่วนะครับก็ อยากดูรายละเอียดก็ต้องโทรมานะครับโทรมาถามแล้วก็ตามมาดูด้วยตัวเองนะครับ ต่อมาพี่
คันนี้
เป็นรถ
ตัว5 ตัน
ขุดคูโบต้าครับ
5 ตันตัวนี้
ราคา
ก็ราคาอยู่ 330,000
330,000
ครับ
330,000 ครับ
330,000เป็นตัว5 ตันครับตัวนี้ เป็นรับจ้าง
ใส่ติ๊กเกอร์โกบีครับเหมือนโกบีเลย
ตัวนี้โคมัสุ
อันนี้โคมัสุ
55ตัวนี้เป็น50รุ่น2 UU
50 รุ่น2
คันนี้ 120,000
120,000 ครับ
ครับตามสภาพครับ
ขับได้นะพี่
ตัวนี้ผมยกมา
อ๋อยกมา
ครับ
คันนี้ยังขับไม่ได้
ครับตามสภาพ
ยกมาสภาพนี้เลย
ครับผม
ยังไม่ได้เช็ค อีกตัวหนึ่ง
น่ารัก ตัวนี้2 ตัน
2 ตัน
ตัวนี้เป็นคูโบต้า
แมคโครคูโบต้าครับ
อันนี้ 90,000
90,000 บาท
ครับใช้งานได้
ใช้งานได้เลย
ครับ ใช้งานได้เลยตัวนี้
นี่ครับ กี่แรงนะพี่ตัวนี้
ตัวนี้2 ตันครับตัวเทียบเท่า
2 ตัน
PC 20ครับ
20 ประมาณ20พร้อมใช้ครับคันนี้
ครับ
ใบแท็กเขาเป็นแบบนี้นะขยายพื้นที่ใหม่วู้ รถเกียวเยอะมากครับตรงนี้
95,000
195,000
ครับพร้อมใช้งานเหมือนกัน เช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้พร้อมเรียบร้อยอันนี้ก็กลับ มาจากไถนา ยังไม่ได้ล้าง อันนี้ไปลุยตั้งแต่เกี่ยวข้าวเลยไปไว้เปิด
ต่อมาครับคันนี้แมคโครแคท
ตัวนี้เป็น E 120
120
ครับ ตัวนี้120 190,000
190,000
ครับ 190,000 บาทใช้งานได้ปกติครับ
โอ้บุกี้ใหญ่ 190,000นะครับ บุกี้ใหญ่มาก อันนี้ต่อมาครับ
ตัวนี้เป็นโกเบ
โกบี
โกเบรุ่น5ตัวนี้30รุ่น5คันนี้เอา150,000พอ
30รุ่น5 150,000ครับ
150,000 บาท
อันนี้ใช้งานได้เลยนะพี่
ใช้งานได้ปกติครับ
ใช้งานได้ปกติ
ครับผม แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น รถคูต้าเก่านอก
อันนี้คูโบต้าเก่านอก
20 แรง
20แรงม้า
ตัวนี้เป็น2เพลาขับเคลื่อน4ล้อ
โอ้ขับเคลื่อน4ล้อด้วย
ใช่เป็น2เพลา ตัวนี้39,000
39,000ครับ
ครับสตาร์ทติดขับได้ ไฮดรอลิกใช้ได้
ตาติด ขับได้ โอเค
39,000ตัวเปล่า
เนาะตัวเปล่าไม่มีอุปกรณ์แถม
ไม่มีครับ นี่ก็เมสซี่
อันนี้เมสซี่ครับ
65
เมสซี่65
ครับตัวนี้ตามสภาพ40,000ตัวเปล่า
สภาพนี้40,000 บาท
ครับผม
40,000นะครับ
สตาร์ทติดขับได้ครับ
โปสตาติด
เพราะว่าเคยขับอยู่คันนี้ นานละ <laughs> ขับมา อันนี้ก็เป็นL 2605ตัวเปล่า
L2605
ตัวเปล่าตามสภาพ
สภาพนี้เลยนะครับ
สภาพนี้ก็55,000
55,000
ครับ2เพลาขับเคลื่อน4ล้อ
55,000ครับ กับเกลือนสี่ล้อสองเพลา
ล็อกกี้เคน
ร็อกกี้ติดเคน
เคน3 ตัน
กระบะยาวด้วยนะ
ตัวนี้เครื่อง 175
เครื่อง175ครับ
ตัวนี้390,000เล่มทะเบียนพร้อม
390,000 บาท
ครับ เป็นทะเบียนพร้อมเรียบร้อย
กระบะยาวเท่าไหร่พี่
กระบะน่าจะยาวประมาณเกือบ5 เมตรประมาณ5 เมตร
ประมาณ5 เมตรนะยาวอยู่ครับ นี่ อีกคันหนึ่งครับรถเกี่ยว วิชาญการช่าง
ครับ ตัวนี้อุ้มตัน5
อุปตัน5
ครับ
อันนี้ฟางใหม่ๆเลยไปเกี่ยวมาหรือเปล่า
เดินไฮดา ไปเก็บข้าวไอ้ นาลอกมา
อ๋อ
มันลงไม่ได้
ตัวนี้ตัวเดินไฮดัส
ไฮดัส
อันนี้เขาเรียกไฮดัสนะครับ
ปั๊มอีตัน
ปั๊มอีตัน
8 เครื่องนั้นเป็นเครื่อง195ใช่ไหม ฮีโน่
ใช้งานได้ปกติ
เสียได้ปกติเลยตัว
ราคาเท่าไหร่พี่คันนี้
นี้250,000ครับ
250,000
ช่วงล่างใหม่เลยคันนี้ ข้างนี้เปลี่ยนโซ่มาใหม่เปลี่ยน roller ใหม่ข้างนี้ เกี่ยวดันละ
ช่วงล่างเปลี่ยนโซ่มาใหม่
โซ่เพิ่งเกี่ยวไป200 กว่าไร่
อ๋อเนี่ยโซ่ใหม่ๆเลย
ใช่
250,000เนาะพี่
ใช่ครับ
อุ้มตัน 5ขนาด
อุ้มตันห้า
ไม่ใหญ่ครับขนาดกลาง
ขนาดกระทัดรัดเลยตัวนี้นาแปลงเล็ก ถือว่าคุ้มครับราคานี้ เป็นเกลียวดันเป็นคอสปริงเรียบร้อยปากเลด
เกลียวดันคอสปริงเรียบร้อย
ตู้เบาแต่งเรียบร้อยครับ
ตู้เบาด้วยโอ้โห โอเคพร้อมใช้งานครับคันนี้ 250,000 มาดูเอานะครับรถเกี่ยวมีเยอะเลย
6 ล้อคันนี้จองละส่งก่อนปีใหม่
อันนี้6ล้อเทรลเลอร์ ติดจองนะครับ
แล้วคันนี้อีซู 115
Isuzu 115
สีน้ำเงิน นี้200,000
200,000 บาท
ทะเบียนพร้อมใช้
พร้อมทะเบียน พร้อมใช้ทะเบียนก็พร้อมโอน
ครับ
200,000 ครับ
ตัวนี้ฟอร์ด 740ตัวนี้เครื่องกระหลวม
ฟอร์ด
ตัวนี้203,000
203,000
ครับ 740ตัวนี้90แรง
90เลย
ครับ
นี่ครับ
สตาร์ทติดปกติแต่ว่าเครื่องหลวม แยกกันไว้เลย
ตัดติดขับได้ แต่ว่าเครื่องหลวม
ครับ
นี่นะ
คันนี้ฟอร์ด66
ฟอร์ด 66
ครับ
เอา
ตัวนี้อยู่ ตามสภาพ
ตามสภาพนี้เลย
200,000
200,000 บาท
ได้เฉพาะใบดันนะครับตัวนี้
เฉพาะใบด้านหน้าครับ
แต่ว่ายางหลังอยู่
ยางหลังไม้ด้วย2เส้นเลย นี่ครับได้ยางใหม่2เส้นแต่ว่าสภาพนี้เลยนะครับ 200,000 บาทพร้อมใบดัน ต่อเลยครับไปแบบเร็วๆเหลืออีกหลายคัน
ก็ ตัวนี้ฟอร์ด 6,600
อันนี้เท่าไหร่นะพี่
ฟอร์ด 6,600
ฟอร์ด 6,600
เครื่อง T5 ตัวนี้
เครื่อง T5
แต่เครื่องหลวม
อ๋อเครื่องรวม
อันนี้แสนอันนี้เอา150,000
150,000 ครับ
เฉพาะใบดัน มีใบดันอย่างเดียว
เฉพาะใบดันหน้า
ครับ
เครื่องรวม
ครับ ก็ แมคโครโคมัสุ
โคมัสุ
ตัวนี้60รุ่น5
60 รุ่น 5 ครับ
พร้อมใช้งาน
พร้อมใช้งานเลย
เอกสารเรื่องเรียนพร้อมตัวนี้290,000
290,000
ครับ
มีเอกสารเล่มทะเบียนพร้อมนะครับ
พร้อมใช้งานเลย แล้วก็จะเป็น นี้
ไทยเจริญการช่าง
พร้อมใช้งานเลย ปีนี้ก็เกี่ยวไป700กว่าไร่
ว้า
อันนี้
คันนี้ได้700กว่าไร่ครับปีนี้โอ้
ทีมงานผมเกี่ยวเอง
ไม่ธรรมดาครับ
780กว่าไร่ครับ ติดพร้อมใช้งานเลยเอาไปลุยงานได้เลยแต่ว่ายังไม่ได้ล้างเพิ่งเสร็จงานเมื่อ 3-4 วันที่แล้ว
อันนี้เพิ่งไปลุยงานมาครับ
ครับ
ขายเท่าไหร่พี่คันนี้
ตัวนี้อยู่ 750,000ก็พอ
750,000ครับ
ครับ
ว้า
ไทยเจริญการช่างตัวนี้เครื่อง260 J2
J2 260
ปั๊ม 22ได้กิน
ปั๊ม22
ตัวเดิน12
ตัวเดิน12
ตัวเดิน12 SC ไทยเจริญการช่าง ไทยเจริญแท้เลยครับ
ไทยเจริญแท้เลยครับ
อุ้ม2 ตัน 5แต่ยังไม่ได้ล้าง <laughs> ครับผมเลททั้งคันตัวนี้
ไทยแท้ครับ 750,000ครับ
คอเลทโซ่เลย เอาไปเติมน้ำมันเกี่ยวได้เลยครับตัวนี้เดี๋ยวก่อนส่งมอบก็เช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ใหม่ เดี๋ยวก็ล้างให้พร้อมเรียบร้อยครับ ล้างออกสวยกว่านี้เยอะ <laughs> เริ่มงานตั้งแต่ต้นฤดูกาลเลยก็ผมเอาลงเกี่ยวอันนี้ลงเกี่ยวคันนี้แต่ว่าคันนี้ลงเกี่ยวแล้วก็
โอเค
ลูกค้าจองแล้วก็ได้จอด
ต่อมาครับพี่คันนี้จองแล้ว
คันนี้จองแล้ว อันนี้ไทยเจริญไซส์เล็ก
ไทยเจริญไซส์เล็ก
ตัวนี้อุ้ม2 ตัน
อุ้ม2 ตัน
ขายแล้วคันนี้
อันนี้จบไปเท่าไหร่พี่คันนี้
อันนี้จบไป 390,000ครับ
390,000
ครับตัวนี้ตัวเดิน10ตัวนี้เครื่อง100เครื่อง 210
210
ครับ
ตัวเดิน10เอาต่อมาครับ
ตัวนี้ก็ไทยสิง
ไทยเสงยนต์
ตัวนี้เดี๋ยวทอลง
เดี๋ยวทรนง
ครับตัวนี้เครื่อง ฮีโน่ JO8C เหมือนกัน J2
JO8C J2
260 แรง ตัวนี้ปั๊ม23ตัวนี้เป็นปั๊มใหญ่
ปั๊ม23
ได้กิน23ตัวเดิน12ครับ
ตัวเดิน12
ครับตัวนี้อุ้ม2 ตัน 5เหมือนกันตัวนี้ 650,000
650,000
ครับถูกกว่าไทยเจริญ100,000
650,000ครับ สวยอยู่นะ
พร้อมใช้เหมือนกันตัวนี้ ก็ลุยงานจนเสร็จฤดูกาลแหละ อันนี้ก็จะเป็น คูโบต้า DC 105X
อันนี้ DC 105X
ครับ
นะครับ คันนี้ได้ไปลุยมาไหมพี่คันนี้
เกี่ยวครับ
เกี่ยวมาด้วย
ใช่ครับ
โอ้โห นี่โอเค
ตัวนี้ 500,000ก็พอ
เอา500,000 บาท
500,000 พอ
DC 105
ได้
นะครับ 500,000 บาท
รถเทรลเลอร์
อันนี้6 ล้อเทรลเลอร์
รถเทรลเลอร์ เครื่อง ตัวนี้เป็นเครื่อง100 แรงเทอร์โบก็ประมาณ130 แรงครับ
เครื่อง100แรงเทอร์โบ เป็นหัวอะไรพี่ตัวนี้
เป็นหัวตะหวานครับ
อ๋อตาหวาน
ตาตูน นี่ก็ใช้งานอยู่
โอ้ดูท่อ อย่างเท่เลย
นะครับ พร้อมใช้งานเลยแอร์เย็น
แอร์เย็นด้วยครับ
วิ่งทางไกลได้สบายครับคันนี้
NPR สวยครับ เท่าไหร่นะพี่คันนี้
ตัวนี้อยู่300,000ครับ
300,000 บาท คันนี้300,000ครับ6 ล้อมีหางนะครับมีบันได อันนี้รถเคน
กับเล่มทะเบียนพร้อมเหมือนกัน
250,000ครับ
ครับ
NPR 120
ครับ250,000เคน2,500
เครน2 ตัน 5
ครับเล่มพร้อม
พร้อมเล่มทะเบียนนะครับ
อันนี้รถดัม
ต่อมา
TL
รถดำครับ TL
ตัวนี้
6 ล้อดำ
85แรง
85 แรงม้า
90,000ไม่มีทะเบียน
90,000 บาท
ใช้งานได้ปกติ
ไม่มีทะเบียนนะ
ครับระบบไฟอะไรใช้ได้ปกติอันนี้เอาไปขนข้าวอยู่ <laughs> ขนข้าวนาปีอยู่เมื่อกี้
รถดำครับคนเข้าสบายด้วยเนี่ยดำ3 คิว นี่นะ สวยอยู่ครับข้างหน้าเต็มอยู่
ใช้ได้เลยตัวนี้ระบบเบรกดี10 ล้อ
10 ล้อก็มีครับ โอ้โห
10 ล้อเอาไปขนอ้อยคันนี้
อ๋อ
170,000
10 ล้อคอกสูง
เล่มทะเบียนพร้อม
170,000
ครับเครื่อง 175
170,000นะครับ เครื่อง175แรง Isuzu JCM นี่ครับ170,000
เป็นเพาเดียวนะครับ
10 ล้อเพลาเดียว มีเล่มมีอะไรพร้อมนะพี่
เล่มพร้อมครับ
เล่มพร้อมนะ
แล้วก็ฮีโน่คันนี้
นี่สิงห์ไฮเทคปีกนก
เอา ตัวนี้เป็นรถประกอบนะครับตัวนี้เครื่อง 106 ล้อครับ
อันนี้6 ล้อหรือ10 ล้อพี่ อ๋ออันนี้6 ล้อนะครับ
เป็นข้อเกษตร
6 ล้อคอกเกษตรยาง 9
ตัวนี้เอา250,000ครับหมด
250,000
ต้องไปเปลี่ยนเอา
ครานหมด
ครับผมเล่มทะเบียนพร้อม
เล่มทะเบียนพร้อม นี่ครับ ยังไม่หมด อันนี้เป็นที่ขยายใหม่นะแต่รถก็เยอะมาก
ตัวนี้เป็นหัวลิง
หัวลิง
ตามสภาพ
6 ล้อครับ
ครับ6 ล้อหัวลิง
ล้อ
50,000
50,000 บาท
ครับไปติดเครื่องเอาเอง
ไปเช็คเอานะครับ นี่ลากมาไว้อย่างนี้เลย
ครับผม
อันนี้อะไรรถไถ
รถไถอินเตอร์
อินเตอร์
ครับอินเตอร์เนชั่นแนล ตัวนี้55,000ได้ด้านหน้าสตาร์ทติดขับได้
55,000
ใช่ครับ
ได้ด้านหน้านะครับ
มีด้านหน้าให้ครับ
สตาร์ทติดขับได้
ครับ
โอ้สตาร์ทติดขับได้นะครับ มีด้านหน้าด้วย55,000 บาท
แล้วก็ตัวนี้เกียร์จัมโบ้เครื่องดีเซล
อ๋อนี่รถเกียร์ครับ เครื่องดีเซล
ครับวางเครื่องอีซูมาแล้ว
วางเครื่องอิซูซุ
หมดปัญหาเรื่องอะไร ตัวนี้ 95,000 เล่มพร้อม
95,000 มีเล่มด้วยนะครับ
ภาษีไม่ขาดมั้งภาษีปี64ถ้าจำไม่ผิด
ขับได้เลยนะพี่คันนี้
ขับได้เลย ก็คันนี้ก็เป็นรถขนข้าวอีกคันหนึ่ง
เกียร์จัมโบ้
เกียร์จัมโบ้ แล้วก็ ตัวนี้ ฮีโน่
ฮีโน่
ตัวนี้มันเขาเรียกว่าหน้าลิง
อันนี้เป็นรถอะไรรถดำไหมพี่
ตัวนี้ดำ
ดำครับ
5 คิวยาง9
KT 925
ดำ KT
คันนี้ก็สวยนะคลาสสิกดี
ตัวนี้ใช้งานได้ปกติ ตัวนี้ 155,000
155,000
ครับเริ่มพร้อม ดำใช้ได้
มีเล่มด้วยครับว่าอย่างเท่เลย ดำยางเก้าครับใช้งานดำก็ใช้งานได้นะพี่
ใช้ได้ครับ
โอเค 155,000 นะครับ
หัวยาวอยู่นี่ย้อนหมุนที่หัวยาวครับ
หัวยาว
ที่ตามหา
หัวยาวมีอยู่คันเดียวครับตอนนี้
ใช้งานได้
อันนี้ใช้งานได้เลย
ครับ ตัวนี้อยู่
ดำไหม
90,000 เล่มทะเบียนพร้อม
ไม่ดำ 90,000 บาทเดี๋ยวไปดูหัวหน่อยพี่
หัวคลาสสิกเลยตัวนี้
90,000 นี่เขาผูกอันนี้มาครับน่าจะขนข้าวนะ
คนข้าวครับ
90,000นี่ครับ90,000 บาท
เล่มทะเบียนพร้อม
พร้อมเล่มทะเบียน ต่อเลยพี่คันนี้เลยไหม
คันนี้110
คันนี้110 NKR
ครับผม คันนี้เอา แสนเดียวพอ
100,000 บาท
ครับ NKR
NKR 100,000 บาท
100,000 บาทเล่มทะเบียนพร้อม
เล่มทะเบียนพร้อมขับได้เลยเนาะพี่คันนี้
ขับได้ปกติครับ
ขับได้ปกติ 100,000 บาทก็น่าขับนะครับ ต่อครับคันนี้
ดำของการ์ตูน
6 ล้อดำหัวการ์ตูน
ไม่มีทะเบียนครับ
คันนี้ไม่มีทะเบียน
แต่ว่ากระบะเพิ่งทำมาใหม่
กระบะต่อใหม่
เครื่อง110นะตัวนี้ หั
โอ้กระบะบิ้วใหม่
วก็วางมาใหม่มันเป็นรถประกอบครับตัวนี้ ก็จับนั่นจับนี่ใส่กัน
ดำกี่คิว 3 คิวนะพี่
3 คิวครับ 150,000
ดำ3 คิวครับ
ครับพร้อมใช้งานเลยตัวนี้
150,000 บาท
ครับ
พร้อมใช้งาน
ไม่มีทะเบียนนะ
แต่ไม่มีทะเบียน อันนี้ใส่หัวมาใหม่แล้วพี่
ใช่ครับเขาวางหัวมาใหม่
โอเค ยางสวยๆเลย
แท็กซี่ก็สวยเครื่องดีครับรถคันนี้
พร้อมใช้งานนะครับ หมดยังพี่
เหลือคันนี้คันสุดท้าย
เหลือคันนี้
อันนี้
สุดท้ายแล้วครับ
NPR 110
NPR 110
ครับ
นี่ครับ
เล่มทะเบียนพร้อม
เล่มทะเบียนพร้อม
130,000
130,000 บาท ขับได้เลยเนาะ
ขับได้ปกติครับ
130,000ครับ
ถูกไว้แตนครับ
อ๋อคันนี้เป็น10ล้อสไลด์
ถุงลม ซีรีส์700ครับ สองเพลา
โอ้โห10ล้อสไลด์แท่นเตี้ย ถุงลม2เพลา
ครับผม เครื่อง
สไลด์ยังไงพี่สไลด์กองไหมหรือว่า
ตัวนี้สไลด์35ครับ
สไลด์ถาด35
ครับ
อู้ยาวมากเลยครับกระบะ
ขึ้นแมคโคร12 ตันได้
ขึ้นไมโคร12 ตัน
ครับผม
โอ้โห
ตัวนี้เป็นหัว700 หัวซีรีส์700
หัว 700
เครื่อง380
เครื่อง380แรง
ครับผม
ว้าว
ตัวนี้อยู่ 850,000ครับเล่มทะเบียนพร้อม
850,000ครับ
ครับผม เล่มทะเบียนพร้อมเรียบร้อย
ซีรีส์ 700
อันนี้ก็ต่อเสร็จ ก็เพิ่งวิ่งงานได้ 2-3 งาน
ต่อมาใหม่ๆครับ
ครับยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ทำสีอันนี้คือ 850,000ทำสีให้พร้อมเรียบร้อยนะครับ
850,000ทำสีให้ใหม่เลย
ครับผม เล่มทะเบียนพร้อมภาษีเต็ม
ซื้อตอนนี้เลือกสีได้เนาะพี่
โอนครบ เลือกสีได้เลยครับตัวนี้แต่ผมเองว่าจะทำเป็นสีน้ำเงิน
ถ้าสั่งตอนนี้เลือกสีได้เลย อ๋อ
สีฟ้าน้ำทะเลครับ
ครับ
ตัวนี้
โอเค ใครที่สนใจ
ก็ถ้ายังไงก็สำหรับท่านใดสนใจนะครับก็โทรติดต่อสอบถามได้เลยนะครับที่เบอร์โทร 0803839789 ครับ ทีมงานพิทักษ์บุรีรัมย์คนเดิมครับผม หรือว่าจะเข้ามาดูรถตัวจริงได้ที่หน้าร้านทีเอแทรคเตอร์การเกษตรยนต์นะครับ ร้านตั้งอยู่ตรงข้ามโรงเรียนบ้านหนองไฮตำบลตลาดโพอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ติดทางหลวงเส้นลำปลายมาศคูเมืองครับผม ห่างตัวอำเภอประมาณ6 กิโลเมตรนะครับ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณ ทุกท่านที่ให้การติดตามทุกท่านที่ให้การอุดหนุนด้วยดีเสมอมานะครับผมขอบคุณเป็นอย่างสูงครับผมสวัสดีครับ
โอเคก็ขอบคุณพี่พิทักษ์นะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่ ดูคลิปแล้วสนใจคันไหนก็ติดต่อสอบถามมาตามเบอร์นี้เลยนะครับ รถก็มีเกือบทุกประเภทนะครับทั้ง รถเกี่ยวรถไถ6ล้อนะครับ10ล้อก็มี หรือจะเป็นอุปกรณ์ต่อพ่วงรถไถมือสองนะครับมือหนึ่ง ก็มีให้เลือกเยอะแยะมากมายนะครับ โอเคคลิปนี้ก็ ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวถ้ามีเวลาก็จะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องออกัส โปรด้วยนะครับขอบคุณครับบ๊ายบาย
Only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by.